อ้าวอันนี้ โอ้ต้องยืดแขนสุดหน่อย เลอทรานเหรอ
เลอตาล
แม่น้ำ นี่ ไปเดินกันต่อ ครับ ครับ อ้าวอันนี้นะครับ อันเนี้ยข้างหลังเนี่ยคือโรงแรมของเรา NH Hotel นะครับ
ไม่ใช่โรงแรมเมอร์เคียว
เมอร์เคียว NH เมื่อคืน NH ตูรุตงงไปหมดแล้วอันนี้เมอร์เคียวอัลบี้นะครับห้องที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับที่ว่า panoramic view แท้แต่แท้นี่ นะครับ นี้ ยามเย็นริมแม่น้ำ แม่น้ำอะไรนะ
ทานเอาที่
อาจจะเอาเมืองเมืองตาลใช่ใช่แม่น้ำตาลแม่น้ำตาล
ตา
น้ำตาลใช่ไหมการหลดไปหลายเมืองจนงง
เห็นไหมต้องสมไม่เห็นโบสถ์สี
เห็นไหมเห็นไหม
มีแต่ทั้งแม่น้ำแล้วก็โบสถ์
คนก็
เมนวา
จะมา ดู มีปราสาทนะครับปราสาทที่เราขึ้นมาจากข้างบนเมื่อกี้ ก็ระหว่างที่น้องจิ๊บเขาตั้งกล้องอยู่นะครับ ผมก็